อ่าโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำวิดีโอแบบหลายๆจอนะหรือว่าแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับผมซึ่งวิธีการทำบอกเลยว่า ง่ายๆนะครับผมเนาะเราจะใช้เพียงแค่เอฟเฟกต์ตัวเดียวนะฮะแล้วก็ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จนะครับผมก่อนไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคไปดูกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Premiere Pro เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้เตรียมคลิปไว้แล้วนะฮะผมโอเคนะฮะผมเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกให้ไปที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะฮะผมหรือเพื่อนๆคนไหนไม่มีมาตรง Windows กดเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับผมอ่า อันดับต่อไปเราจะมาใช้งานเอฟเฟกต์ตรง Video Effect กดเข้าไปถึงที่มาตรงคำว่า Stylize นะฮะอ่ากดเข้าไป ทีนี้มาตรงเอฟเฟกต์ตัวนี้ Replicate น่าจะใช่นะครับผม อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะฮะโอเคเสร็จแล้วลากมาใส่ใน footage ที่เราต้องการนะครับผม ปรับอ่าเมื่อเราลากมาใส่แล้วเรียบร้อยเนี่ย ตัวเอฟเฟกต์มันจะทำการทำงานให้เราเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยมันก็จะ เป็นสี่จอให้เราเลยเนาะอ่าวิธีการปรับแต่งปรับยังไงมาดูกัน มาตรงช่องคำว่า Effect Control นะตรงนี้นะครับผม จะเห็นเอฟเฟกต์ที่เราเพิ่งลากมาเมื่อกี้นะครับผม Replicate อ่า ตัวเขาตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้มันสามารถปรับปรับได้นะปรับจำนวนของภาพหรือว่าจอได้อ่าโดยการ ลากขึ้นลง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 แบบนี้นะ สูงสุดได้อ่ามันได้ประมาณสองร้อยห้าสิบหกจอนะครับผมสูงสุดอือหือ มันจะใหญ่ไปไหนของมันก็ไม่รู้นะ อ่า จริงๆสองจอนี่กำลังโอเคสามจออย่างนี้ก็ได้นะมันประมาณว่าคูณคูณเข้าไปเนาะ สองนี่คือออกข้างสองอย่างนี้เป็นแกนนี่แกน y นะ สอง แล้วก็แตกมาอย่างนี้แตกแตกมาเรื่อยๆนะฮะประมาณนี้นะผม ก็ลองเลือกปรับแต่งดูชอบขนาดอันไหนยังไงนะฮะลองเลือกดูเนาะเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะนำไปใช้ต่อกับเอฟเฟกต์ตัวอื่นลูกเล่นอื่นๆก็ได้นะครับผมเนาะสามารถไปปรับแต่งลองดูเอาเป็นเอฟเฟกต์แบบเขย่าก็ได้นะครับผมเนาะอ่าลองไปใช้งานดูนะครับผม ก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ไม่ถือว่ากินสเปคคอมมากนะฮะ มันขึ้นสีแดงอยู่แต่ว่าก็ไม่กระตุกเนาะอืมก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเอฟเฟกต์ตัว Replicate ตัวนี้นะครับผมก็เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งที่ผมว่าเอาไปใส่กับเหมือนอยู่ในจอทีวีผมว่าโอเคอยู่นะก็ลองนำไปลองเล่นใช้งานดูนะฮะก็เป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่มีให้ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับผม ผมก็ลองไปกดเล่นดูเรื่อยๆอ่าลองดูว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง หรือว่ามีลูกเล่นอะไรยังไงผมก็จะนำมาทำเป็นคลิปบอกต่อเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆนำไปใช้ในงานของตัวเองนะฮะผมเนาะ อ่ะโอเคนะฮะถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะถ้าเพื่อนๆติดขัดปัญหาอะไรหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะโอเคนะฮะผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผมสวัสดีครับ